ทักทายอีกแล้วจ้า ทักทายตอนบ่ายๆบ่แม่นตอนบ่ายแต่ตอนแลงเลยล่ะ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงกว่าแล้ว อันพาลูกชายมาสิเฮ็ดกับข้าวตอนแลงนี่เนาะ เขาก็เลยนั่งถ่าในรถให้เขาไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตนะเลยนั่งถ่านั่งถ่าให้ลูกไปซื้อของสองอย่างสามอย่างแม่บ่ต้องเข้าไปให้ลูกชายเข้าไป จอลูกชายเพิ่นมาหาแม่แต่อาทิตย์นี้เนาะอาทิตย์หน้าเพิ่นจะกลับไปหาพ่อเพิ่นก็เลยมาทักทายกันตอนนี้ตอนบ่ายๆนี่แหละจ้าพี่น้องนั่งถ่าลูกอยู่บ่มีหยังทักทายคิดฮอด คิดฮอดอยากทักทายอยากเห็นหน้าอยากอยากเห็นหน้าทุกมื้อทุกมื้อมันสิจังว่า โอ้ยนี่ไปไสวะคือบ่เห็น อืมก็เลยมาทักทายบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง อืมมื้อนี้เฮ็ดอันนั้นหลายพี่น้องอยู่ในสวนหลาย อยู่ในสวนหลาย อันเฮ็ดเอ้ยคนมันบ้าสวนเนาะจักจั่งใดคนมันมักอยู่ในสวนมันนั่งเออนั่งอยู่ในสวนขุดอันนี้ขุดอันนั้นแล้วก็เปิดเพลงฟัง เปิด YouTube เบิ่งจั่งซี้เขาเฮ็ดสวนจั่งซี้จั่งซั้นเนาะเออพี่น้องก็บ่ว่ากันเนาะมักไผมักมัน เออข้อยก็มักแบบนี้มันก็เลยเป็นไปแบบนี้พี่น้องบัดนี้ถึงตอนแลงเฮ็ดกับข้าวมันขาดอันนี้ขาดนั่นต้องขับรถมา มาซื้อของก็บ่ไกลนะคะกิโลครึ่งครับบ่ถึงบ่จักนาทีก็มาฮอดแล้ว อันก็เลยถาลูกชายนั่นนี่แหละ อืมมาทักทายเออโอ้ยก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเออเพียงแต่ทักทายอันคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายดอกจ้าบ่มีหยังมากมายดอก อืมไร้สาระแบบนี้แหละ เดี๋ยวข่อยมีเวลาก่อนข่อยเฮ็ดคลิปดีๆ คลิปดีๆ คลิปดังๆให้มันดังปังบัดหนึ่ง โอเคนะจ๊ะแล้วเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ